ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ High End ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง mission แกล้งคนนะครับผม วันนี้ตากล้องของผมฮะชื่ออะไรพูดชื่อหน่อยฮะ
ชื่อปืนครับ
แล้ววันนี้เป้าหมายของผมก็คือปืนนั่นแหละฮะ
เรียกแล้ว
mission ของผมนะฮะทุกคนฮะคือการแกล้งน้องปืนครับทุกคนฮะซึ่งถึงผมบอกมันไปฮะตอนเนี้ยมันก็ไม่รู้ตัวหรอกว่ามันจะโดนอะไร โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่ม mission ภารกิจกันเลยฮะนั่นก็คือการแกล้งปืนครับผม ปืน งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปอาบน้ำแป๊บนึงนะครับเพราะว่าผมเพิ่งไปทำงานมาครับผมเหนื่อยมากฮะ อาบน้ำเสร็จแล้วนะฮะพูดดังไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงแผนการวันนี้กันฮะแผนการไม่มีอะไรเลยครับเมื่อคืนคือผมนอนไม่หลับเพราะว่ามันนอนกรนเว้ยรำคาญมากครับเพราะว่าผมมีงานวันนี้อ่ะมันทำให้ผมนอนไม่พอเว้ยผมก็เลยจะเอาคืนฮะสะสมนะฮะโดยการลักหลับมันครับทุกคนฮะ เหมือนที่ผมทำกับพี่แก๊สเลยฮะถ้าเกิดใครได้ดูคลิปนี้ครับผม เหมือนกันครับเหมือนกันแค่รอมันหลับครับแค่นั้นเองฮะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะฮะไปแอบถ่ายนะฮะตอนนี้ว่ามันทำอะไรอยู่นะฮะจนถึงเวลามันนอนเลยนะครับผม ไปดูเลย เปิด
อ่ะ
เฮ้ยทำอะไรหำ
เล่นเกมเล่นเกม
เมื่อคืนมึงไม่นอนมึงเล่นเกมอะไรครับปืนฮะ
Summoner of the God
Summoner of the God คือเกมอะไรวะ
นี่ไง
เกมมึงจริงจังจังวะ
เฮ้ยมันลง dungeon สนุกมากเลยนะ
เปิด YouTube ดูแล้วมึงก็นั่งเล่นเกมด้วย
มันสนุกมากเลยนะมันลง dungeon อ่ะ
พี่ปืนเขาบอกว่าเกมสนุกมากเลยนะฮะผมเชื่อฮะเพราะว่าเมื่อคืนมันไม่ยอมนอนครับทุกคนฮะเดี๋ยวดูมันเล่นหน่อย
ภาพมันสวยอ่ะ
มันเป็นเกมยังไงไหนลองอธิบายซิเผื่อที่แบบพี่จะเล่นด้วยอะ
เก็บเลเวลใน dungeon
เป็นเกมเก็บเลเวลใน dungeon นะฮะ
ใช่แล้วก็จะมี quest มาให้ทำ
ทำให้กองทัพเราแข็งแกร่งใช่ไหม
ใช่
คือ
คือต้องอัปเกรดกองทัพเราเรื่อย
เรา เจอ อันนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่พี่ปื๊ด recommend มานะฮะก็
ๆมีดันให้ลงเรื่อยๆฮะ
ไปลองได้ดูทีมมึงหน่อยได้ไหมขอดูหน้าทีมมึงหน่อยได้ไหม
ได้ได้ได้
โอเคคนอะไรเนี่ยแม่งคิ้วดกดำหล่อจริงๆไอ้สัตว์เอ้ยเห็นหน้ามึงแล้วแม่งของขึ้นเลยว่ะ ไหนดูหน้าตัวมึงดิ
<laughs> เดี๋ยวนะ
มันใส่ได้กี่คนวะ
มันใส่ได้หกตัว
ทีมหนึ่ง 6 ตัวตอนนี้มึงมี 5
หกตัวละครตอนนี้มีห้าเพราะว่าเลเวลยังไม่ถึง 24
เริ่มมามันมีกี่ตัว
แล้วมาจะมีแค่สองตัว
ไอ้เหี้ยมันใจร้ายยังวะเกมแม่งขอ10 ตัวไม่ได้เหรอวะเริ่มมาแต่ละตัวมันก็จะมี
ไม่ได้ไม่ได้
skill แตกต่างกันไปนะฮะ
ใช่แล้วก็มีช่องใส่ item ที่ต่างกันไป
อันไหนๆก็ไหนๆแล้วไหนขอแนะนำให้ทุกคนดูนะฮะนี่คือหน้าของพี่ปื๊ดไฮเอ็นนะครับผมชีวิตไลฟ์สไตล์ของมันนะฮะในการเปิดเกมนะฮะ
อืม
แล้วก็
นี่อะไร
เล่นเกมนะฮะไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนนะครับสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ในเกมชื่อ
Summoner of the God นะฮะตอนนี้
โอเคฮะตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ครับ
เราลง dungeon อยู่ฮะตอนนี้
โอ้โหลง dungeon อยู่ศัตรูเราหน้าเป็นยังไงขอดูหน้าหน่อย
ตัวเราหน้าเป็นยักษ์
เคหน้าเหมือนมึงเลยว่ะทำไมศัตรูมึงหน้าเหมือนมึงเลยวะ
ใช่ ไม่ใช่ปืน
หัวแดงๆหมอกเนี่ย
<laughs>
เฮ้ย
คิดถึง
สรุปอันนี้ตัวมึงหรืออันนี้ตัวมึงฝั่งไหนฝั่งไหนของมึง
อย่างนี้ ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
ฝั่งไหนของมึง ก็คือมันสามารถสร้างทีมแล้วแบบมีคนมาท้าได้ตลอดเวลาเลย
<laughs> ใช่มีคนมาท้าได้ตลอดแล้วก็จะมี
อ๋อเราก็ต้อง
Messenger ขึ้นมาแจ้งเตือนว่าทีมได้แพ้หรือได้ชนะ
เชี่ย
เดี๋ยวปื๊ดยังไม่เคยแพ้เลยนะ ชิบหายแล้ว ปืนไม่เคยแพ้
โอเคปืนไม่เคยแพ้ด้วยปืนไม่คนเก่งด้วย
ปืนคนเก่ง ใช่แล้ว
เดี๋ยวคืนนี้มึงรู้เลย <laughs> ทำไปเลยคนเก่ง นี่มึงจะนั่งเล่นอย่างนี้อีกนานไหมเนี่ย
พรุ่งนี้ไม่ได้ไปไหนก็เรื่อยๆนะ
ตอบด้วยน้ำเสียงกวนตีนหรือตอบด้วยความซื่อบื้อของมึงเนี่ย กูว่ามึงเลิกเล่นเกมแล้วมาร้องเพลงนี้กันก่อนดีกว่าเป็นไหมผมมีกีตาร์ด้วยเว้ยทุกคนฮะห้องผมมีกีตาร์2อันจ้าบเว้ย
แล้วหัวร้อน
กูจีบผู้หญิงและก็เพื่อความมันพอกูจีบได้นั้น
กูจะฟันให้เสีย
กูจะฟันเสียให้
เอาเหรอกูเย็ดแล้วทิ้ง
กู เราเป็นพ่อผู้หญิงอย่างมึงกูไม่มองอีดอกทองอีส้นตีนอีหน้ากูไม่เอามึงหรอกพอไหม อันนี้มึงแกล้งหลับหรือหลับจริงเนี่ย ง่วงแล้วใช่ไหม นี่ก็เป็นเวลา ตี 1:30นะครับเพิ่งเล่นเกมกันเสร็จสักประมาณ20 นาทีอะไรเงี้ยก็ มันน่าจะหลับแล้วแหละแต่ว่ายังหลับไม่ลึกเดี๋ยวเรารออีกสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรา เข้าไปนะครับผม ก็ ถ้ามึงดูอยู่นะเปิดก็ นี่คือ คำขอบคุณนะฮะ ที่มึงนอนดึกเล่นเกมเสียงดังแล้วก็นอนกรนใส่กูเมื่อคืนนะฮะแล้ววันนี้กูต้องไปทำงานแบบง่วงๆนะฮะ ก็มาเจอกันนะครับคืนนี้ครับน้องปื๊ดครับ นี่กูอดหลับอดนอนเพื่อมึงเลยนะครับเนี่ย พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยว มารอดูมันพรุ่งนี้เช้า ผมไปนอนแล้ว ไม่ไหวแล้วฮะ ง่วงมากเลย ตอนนี้น่าจะประมาณ 2:00 แล้วนะนี่นะฮะเวลานะ 01:54 นะครับ มา คุย คุยยังอยู่ อัคระขึ้นนะเมื่อคืนดีใจไหมขอบคุณยัง ขอบคุณยัง ขอบคุณก่อนเร็วๆ
โดนขัดตัวอีกแล้ว
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ชอบซาสึเกะไม่ใช่เหรออัคระขึ้นเนี่ย
โอ้ปลื้มมาก
ปลื้มมากดีใจที่มีอัคระไหม
น้ำตาไหลเลย
รู้สึก ถึงพลังไหม
สุดยอด
มันเห็น <laughs> ชีวิตมันไม่ดี